สนับสนุนช่วงข่าวโดย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน อรุณสวัสดิ์ วันอังคาร สราญจิต ระลึกถึงกัลยาณมิตรทุกทิศา ขอไตรรัตน์คุ้มทุกคนพ้นมายา มีดวงตาเห็นธรรมฉ่ำสุขเทอญ พระพรหมวชิรญาณ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งที่อยู่ในเมืองไทยและต่างประเทศนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการยามเช้าข่าวธรรมประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขึ้น เจ็ด ค่ำเดือนสี่นะครับเป็นประจำทุกวันเวลา หกนาฬิกาถึง แปดนาฬิกานะครับวันนี้พบกับผมอาจารย์บุญมีพวงเพชรแล้วก็คุณกรุณาเกิดสุขนะครับเป็นประชาสัมพันธ์วิทยาลัยศาสนศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับท่านผู้ชม ต้องการจะติชมรายการหรือว่าแนะนำข้อมูลต่างๆให้ทางรายการได้ปรับปรุงนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ นะก็สามารถแนะนำติชมรายการได้ตลอดเวลานะครับสำหรับวันนี้นะครับในรายการยามเช้าข่าวธรรมของเราก็มีรายการมีข่าวธรรมะมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมมากมายหลายข่าวด้วยกันนะครับไปข่าวแรกเป็นข่าวสิริมงคลซึ่งช่วงนี้ก็ใกล้ที่จะถึงเทศกาลวันมาฆบูชานะครับสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชนะครับท่านก็ได้มอบโอวาทวันมาฆบูชาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับโอวาทวันมาฆบูชาที่พระเดชพระคุณ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ได้ให้ไว้นะครับท่านบอกว่าวันมาฆบูชาคือวันบูชาในวันเพ็ญเดือนสามนะครับนับเป็นวันสำคัญของชาวโลกเพราะเป็นวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานหลักคำสอนสำคัญที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาแก่ชาวโลกนะครับในท่ามกลางที่ประชุมพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์นะครับคำสอนดังกล่าวเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ประกอบด้วยหลักการ สาม อุดมการณ์สี่และวิธีการหกในที่นี้จะกล่าวถึงวิธีการหกประการนะครับก็ซึ่งได้แก่การไม่กล่าวร้ายผู้อื่น หนึ่ง การไม่ทำร้ายผู้อื่น หนึ่ง การสำรวมตนอยู่ในกฎระเบียบ หนึ่ง การรู้จักประมาณพอเพียง หนึ่ง การอยู่ในที่สงบ หนึ่ง และการพัฒนาจิตใจให้สูงส่ง หนึ่ง หากมนุษย์น้อมนำหลักธรรมทั้งหกประการนี้มามาปฏิบัติกันทั่วหน้าอยู่ด้วยกันด้วยความรักความสามัคคีด้วยความตระหนักในคุณค่าของกันและกันสังคมจะมีความอยู่อย่างยั่งยืนครับอาตมาภาพขอเชิญชวนท่านทั้งหลายได้น้อมนำหลักธรรมทั้งหกประการมาปฏิบัติเริ่มต้นด้วยการรักษาศีลห้าห่างไกลอบายมุขสิ่งเสพติดและทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว น้อมถวายเป็นพุทธบูชาและน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐทั้งสองพระองค์เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตสังคมและประเทศชาติของเราทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญนะครับเจริญพรนี่สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดปากน้ำนะครับผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชนะครับก็ได้ ให้โอวาทในวันมาฆบูชานะครับก็เป็นวันสำคัญของชาวโลกอีกวันหนึ่งนะครับฉะนั้น วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญใช่ไหมคุณกรุณาก็ได้ เป็น วันที่เราจะน้อมนำหลักธรรมของพุทธศาสนานั้นมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของตนเองนะครับ จาก โอวาทจาก โอวาท วันในวันมาฆบูชาของพระเดชพระคุณนะครับเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาพระมหารัชมังคลาจารย์เราก็ไปต่อที่กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับซึ่งพร้อมด้วยเครือข่ายองค์กรศาสนาร่วมจัดงานส่งเสริมพระพุทธศาสนาในวันมาฆบูชานะครับซึ่งเราสามารถไป ติดตาม รายละเอียดข่าวจากคุณกิตติกรสะดวกกิจครับก็ไปชมสกู๊ปข่าวกันครับผม
กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมพร้อมด้วยเครือข่ายองค์กรศาสนาภาครัฐเอกชนและประชาชนร่วมจัดงานส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีพระมหาวุฒิชัย วชิระเมธีเดินทางเป็นประธานสงฆ์นายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในงานแถลงข่าวการจัดงานวันมาฆบูชาพร้อมกันนี้นายกฤษยพงศ์สิริอธิบดีกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนางสาวอินทิรานาทองบ่อผู้ประกาศข่าวช่องสามตัวแทนเยาวชนและแผนเค้กเขมนิจจามิกรดารานักแสดงข้าราชการนักเรียนนักศึกษาและตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมในงานแถลงข่าวจัดขึ้นณกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมพร้อมด้วยเครือข่ายองค์กรศาสนากระทรวงการต่างประเทศศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ภาครัฐเอกชนและประชาชนร่วมจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยจัดทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ในส่วนกลางนั้นจัดณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง โดยจัดกิจกรรมต่างๆณเต็นท์จริยศึกษากรมศาสนา มีกิจกรรมส่งเสริมศีลธรรมสำหรับเด็กเยาวชนอาทิ การบรรยายธรรม การประกวดการวาดภาพธรรมะ กิจกรรมส่งเสริมการปฏิบัติธรรม อาทิ การทำบุญตักบาตร เวียนเทียน กิจกรรมจัดนิทรรศการ กิจกรรมไหว้พระเก้าวัดทางน้ำ โดยได้ร่วมกับกรมเจ้าท่า และกรมการท่องเที่ยว จัดล่องเรือเก้าวัด อาทิ วัดราชสิงขร วัดยานนาวา วัดกัลยาณมิตร วัดอรุณ และกิจกรรมวันมาฆบูชา ณ วัดปากน้ำภาษีเจริญ วัดไตรมิตรวิทยาราม วัดสะเกต วัดบวรนิเวศวิหาร วัดปทุมวนาราม วัดอรุณ วัดเทพนารี และวัดต่างๆในอีก ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานคร ในส่วนภูมิภาคเองก็ได้ประสานไปยังสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด เพื่อที่จะจัดความพร้อมรองรับการประกอบพิธีทางศาสนาของพุทธศาสนิกชนในแต่ละวัดตามความเหมาะสมด้วย
ในโอกาสวันมาฆบูชาที่จะมาถึงนั้นนะครับ ในวันที่ สี่ มีนาคม ผมก็อยากจะเชิญชวนประชาชนนะครับ ได้น้อมรำลึกนะครับ ถึงหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็คือท่านได้พระราชทานโอวาทปาติโมกข์นะครับ หลักที่ท่านได้มอบแก่ บรรดาพระสงฆ์ที่ได้เข้าเฝ้าในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสามนะครับ เมื่อครั้งพุทธกาลเนี่ยคือ ขอให้ทำความดีละเว้นความชั่วและทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว กระทรวงวัฒนธรรมก็ได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะครับ ทั้งภาครัฐเอกชน และก็องค์กรเครือข่ายพระพุทธศาสนาทั่วประเทศ แล้วก็ทุกวัดทั่วประเทศนะครับ ก็คือก็จะมีการจัดกิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมถึงวันที่สี่ เอ่อ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ ถึงวันที่ สี่ มีนาคม
ครับนั่นก็เป็นการแถลงข่าวจัดงานวันมาฆบูชานะครับของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมและก็เครือข่ายองค์กรศาสนานะครับที่ร่วมกันที่จะแถลงข่าวจัดงานใหญ่ให้เป็นงานมงคลของประเทศในครั้งนี้นะครับจากงานแถลงข่าวเราไปดูอีกงานหนึ่งที่เป็นงานข่าวพุทธศาสนาที่สำคัญอีกเช่นกันนะครับเจ้าประคุณสมเด็จพระมหามุนีวงศ์นะครับเป็นประธานในพิธีตัดหวายฝังลูกนิมิตนะครับและผูกพัทธสีมาณวัดกลางจังหวัดลพบุรีนะครับรายละเอียดข่าวเราไป ฟังจากคุณกรุณาเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ กรมการมหาเถรสมาคม วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยเจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุต วัดบวรนิเวศวิหาร ประธานในพิธี โดยมีนายธนาคม จงจิระ ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ได้อ่านประกาศพระบรมราชโองการ เรื่อง พระราชทานวิสุงคามสีมา แก่วัดกลาง และน้อมถวายประกาศฉบับดังกล่าวแก่ประธานสงฆ์ ณ อุโบสถเฉลิมพระเกียรติ วัดกลาง ตำบลบางขันหมาก อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี มีหัวหน้าส่วนราชการ พ่อค้า ประชาชน ร่วมเป็นเกียรติในพิธีในครั้งนี้ เนื่องจากพระอุโบสถหลังเก่าของวัดกลางนี้ได้จัดสร้างมาเป็นเวลากว่า หกสิบ ปี มีสภาพชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ดังนั้น คณะกรรมการทั้งฝ่ายสงฆ์และฆราวาสจึงมีความเห็นร่วมกันว่าควรจะสร้างอุโบสถหลังใหม่ถวายขึ้น โดยได้รับพระมหากรุณาจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชานุมัติเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้ใช้แบบพระอุโบสถของวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก เป็นต้นแบบในการก่อสร้างอุโบสถวัดกลางหลังนี้ ซึ่งมีขนาดกว้าง ห้าสิบ เมตร ยาว แปดสิบ เมตร โดยใช้จ่ายงบในการนี้ประมาณ สามสิบ ล้านบาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นที่ประกอบสังฆกรรมของพระสงฆ์ตามพุทธบัญญัติ เพื่อเป็นที่ปฏิบัติศาสนกิจของพระภิกษุสงฆ์และบุญพิธีของพุทธศาสนิกชน พุทธศาสนิกชนทั่วไป เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีพิธีต่างๆ ประกอบด้วย พิธีอ่านประกาศบรมราชโองการ เรื่อง พระราชทานวิสุงคามสีมา พระสงฆ์ แปดสิบ รูป เจริญชัยมงคลคาถา พิธีตัดหวายลูกนิมิต และพิธีสวดผูกพันธสีมา
ครับนะก็เป็น งานสำคัญนะครับพิธี ตัดหวายฝังลูกนิมิตนะครับสมเด็จพระสมเด็จพระมหามุนีวงศ์นะครับซึ่งท่านได้เป็นประธานซึ่งเป็นงานใหญ่งานหนึ่งนะครับซึ่งว่าเป็นงานที่สำคัญของพุทธศาสนาอีกงานหนึ่งนะครับ จากงาน ตัดหวายฝังลูกนิมิตนะครับไปที่อีกงานหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับเป็นพิธีอุปสมบทหมู่ เฉลิมพระเกียรติณวัดเทพศิรินทราวาสนะครับมหาเถรสมาคมสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับได้พิธีอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติณวัดเทพศิรินทราวาสกรุงเทพมหานครนะครับโดย ในงานนี้นะครับสมเด็จพระธีรยานมุนีกรรมการมหาเถรสมาคมนะครับเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสนะครับสมเด็จพระพุทธาจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามร่วมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับนายฉัตรชัย ชูเชื้อนะครับผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเข้าร่วมพิธีอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติที่จะเข้าอุปสมบทณประเทศอินเดียถวายเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพระบรมวงศานุวงศ์และถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกโดยมีพระพรหมวิสุทธาจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดเครือวันวรวิหารเป็นประธานในพิธี ประธานโอวาทสอนนาคถวายในพระอุโบสถวัดเทพศิรินทราวาสกรุงเทพมหานครนะครับงานนี้ก็ท่านผู้ชมก็ถ้าจะไปร่วมงานก็ขอเรียนเชิญนะครับก็ถือว่าเป็น งานที่สำคัญที่ได้ ร่วมอนุโมทนากันนะครับเป็นงานอุปสมบทครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งของ
มหาเถรสมาคม
ประเทศของมหาเถรสมาคมและของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ
สำนักงาน
จากงานอุปสมบทนะครับเราไปดู ที่เชียงใหม่กันนะครับอลังการเชียงใหม่จัดสมโภชคัมภีร์ล้านนานี่ก็เป็นงานสำคัญที่ได้ มีการจัดฉลองหรือว่าสมโภชนะครับคัมภีร์ล้านนาซึ่งจะถือว่าเป็นงานที่จัดอลังการนะครับจัดสมโภชคัมภีร์ล้านนาคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่สร้างประวัติศาสตร์ในวงการพระพุทธศาสนาโดยจัดทำพระไตรปิฎกเป็นอักษรภาษาล้านนาให้ผู้สนใจได้ศึกษาเรียนรู้พร้อมจัดพิธีสมโภชอย่างยิ่งใหญ่ครับคุณกรุณาครับ
อืม ค่ะ คณะสงฆ์เชียงใหม่ร่วมกับวัดพระธาตุจอมทองวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่โดยมีพระธรรม พระธรรมมังคลาจารย์วิเป็นประธานจัดพิธีสมโภชคัมภีร์อรรถกถาภาษาบาลีล้านนา ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โครงการปริวัตตคัมภีร์อรรถกถาภาษาบาลีล้านนา วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พิธีอัญเชิญจากพุทธสถานไปวัดพระสิงห์เชียงใหม่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พิธีสมโภชที่วัดพระธาตุจอมทอง โดยมีสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ กรรมการมหาเถรสมาคมเป็นประธาน พระพรหมบัณฑิต กรรมการมหาเถรสมาคม เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนา ทั้งนี้พระธรรมมังคลาจารย์ หรือหลวงปู่ทอง สิริมังคโล ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเจ็ด เจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร นำคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศาสนิกชน และคณะศรัทธาประชาชนร่วมพันคน แห่สมโภชคัมภีร์อรรถกถา พระไตรปิฎก อักษรธรรมล้านนา โดยในขบวนนอกจากจะมีตัวแทนพระพุทธศาสนิกชนถือคัมภีร์ในขบวนแล้ว คณะสงฆ์ยังอัญเชิญคัมภีร์ขึ้นประดับบนหลังช้าง เก้าเชือกด้วย พระธรรมมังคลาจารย์กล่าวว่าคัมภีร์อรรถกถาพระไตรปิฎก อักษรธรรมแบบล้านนาไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ ของพระพุทธศาสนา การจัดทำครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกโดยการสร้างคัมภีร์อักษรแบบล้านนาเป็นคำอธิบายพระไตรปิฎก อันเป็นหลักสำคัญของคำสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งนี้เพื่อให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาเล่าเรียนคัมภีร์อักษรล้านนาต่อไป นอกจากนั้นยังเป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา และสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจริญพระชนมพรรษาครบห้ารอบ หกสิบ พรรษาอีกด้วยค่ะ
ครับนั่นก็เป็น งานใหญ่นะครับเป็นสิ่งสำคัญคือพระไตรปิฎกและคัมภีร์อรรถกถาเป็นภาษาล้านนาซึ่งเป็นครั้งแรกในโลกที่มีอยู่นะครับก็ไม่เคยมีภาษานี้มาก่อนแล้วก็ถือว่าพระไตรปิฎกและพระอรรถกถานี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นหลักการสำคัญเป็นพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดนะครับแล้วก็ได้แปลเป็นภาษาต่างๆนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มีการแปลเป็นภาษาล้านนานะครับก็น่าชื่นชมยินดีนะครับว่าได้ช่วยกันเผยแพร่พุทธศาสนานะครับทำให้ คนล้านนาได้อ่านภาษาล้านนาได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ครับไปอีกข่าวหนึ่งนะครับกกต.พังงานะครับทำพิธีตอกเสาเข็มปฐมฤกษ์นะครับทำบุญก่อสร้างอาคารสำนักงานนะครับ ซึ่งกกต.พังงานะครับได้ทำพิธีตอกเสาเข็มปฐมฤกษ์ทำบุญก่อสร้างอาคารสำนักงานเป็นอาคารหลังแรกของศูนย์ราชการแห่งใหม่จังหวัดพังงานะครับซึ่งในงานนี้นะครับนายประยูรรัตนเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานลั่นฆ้องตอกเสาเข็มนะครับปฐมฤกษ์การก่อสร้างอาคารสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพังงานะครับหรือว่ากกต.พังงานะครับบริเวณศูนย์ราชการจังหวัดพังงาโดยมีนางอัมพันธ์รุ่งแจ้งนายสมชายบำรุงบำรุงทรัพย์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานายวีระเพชรพานิชนะครับประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพังงานายบำรุงปิยะ นามวานิชนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพังงาทั้งอดีตและปัจจุบันหัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากนะครับในงานนี้นอกจากนั้นแล้วนางวศรีอุทัยมงคลนะครับผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพังงาก็ได้เปิดเผยว่ากกต.พังงาได้รับอนุมัติงบประมาณจากคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นค่าก่อสร้างอาคารค่าครุภัณฑ์และค่าถมดินโดยมีลักษณะเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กสูงสามชั้นมีพื้นที่อาคาร สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางเมตรนะครับโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดชวิษณุพันธ์เสนอราคาต่ำสุดในวงเงินก่อสร้าง สี่สิบสองล้านหนึ่งแสนบาทนะครับใช้ระยะเวลาในการก่อสร้าง สี่ร้อยหกสิบ วันสิ้นสุดสัญญาในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดพังงาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าการขอรับงบประมาณการก่อสร้าง ได้รับการผลักดันจากคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพังงาทุกยุคมาจนถึงปัจจุบันได้ประสานงานได้ประสานติดตามในการอนุมัติอย่างใกล้ชิดทำให้จังหวัดพังงาได้รับอนุมัติในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้และนับว่าเป็นเสาเข็มปฐมฤกษ์ของศูนย์ราชการจังหวัดพังงาแห่งใหม่อย่างนี้ด้วยนะครับอันนั้นก็น่าชื่นชมยินดีนะครับกับ กกต.จังหวัดพังงานะครับที่ได้มีสำนักงานนะครับเป็น หลักเป็นฐานชัดเจนนะครับก็จะได้ทำงานรับใช้ประชาชนนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ค่ะ
มาอีกข่าวหนึ่งนะครับ
ข่าวหนึ่งนะคะก็จะเป็นข่าวงานวัดงานบุญนะคะ
ครับผม
ก็หัวข้อข่าวอันนี้ก็จะเป็นงานแสดงพื้นเมืองชุดสวนหินผางามค่ะ ที่สวนหินผางามตำบลปวนพุ อำเภอหนองหินจังหวัดเลยนายเสน่ห์นนทโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเปิดงานแสดงพื้นเมืองประกอบแสงสีเสียงชุดสวนหินผางามเงินคำกำแก้วของเมืองเลย อำเภอหนองหินเป็นอำเภอหนึ่งในพื้นที่พิเศษที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสวนหินผางาม หรือคุนหมิงเมืองเลย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความโดดเด่น และน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง มีลักษณะเป็นเทือกเขาหินปูน มีพันไม้สำคัญ ด้วยสภาพเช่นนี้ สวนหินผางามจึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่สำคัญ ซึ่งมีศักยภาพในการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนเป็นจำนวนมาก สำนักงานพื้นที่พิเศษได้จัดทำโครงการศึกษาการพัฒนาทางเดินเหนือภูผาและแมกไม้ Canopy Walkway คุนหมิง เขาลูกหงส์ สวนหินผางาม เพื่อการศึกษาและพัฒนาการท่องเที่ยวของสวนหินผางาม และพื้นที่เชื่อมโยงให้มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน เกิดกิจกรรมและรูปแบบการท่องเที่ยวใหม่ที่สร้างความน่าสนใจ และให้คุณค่าในการเรียนรู้เชิงนิเวศอย่างยั่งยืน ในลักษณะการเดินเหนือเรือนยอดไม้ในพื้นที่สวนหินผางาม การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้เกิดความยั่งยืน จำเป็นต้องจัดกิจกรรมเพื่อสร้างภาพลักษณ์ และประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว โดยผ่านกระบวนการ มีส่วนร่วม และที่สำคัญเพื่อให้เกิดความหวงแหนและเห็นคุณค่าของทรัพยากร จึงจัดงานแสดงพื้นเมือง ประกอบ แสง สี เสียง ณ สวนหินผางาม ชุด สวนหินผางาม เงินคำกำแก้วของเมืองเลย เพื่อสร้างความตื่นตัวและความตระหนักให้แก่คนในพื้นที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาการท่องเที่ยว ทำให้สวนหินผางาม และแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ ในอำเภอหนองหิน เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ภายใต้การพัฒนาที่ยั่งยืน ให้คนในพื้นที่ได้ทราบประวัติความเป็นมาที่เกี่ยวข้อง และเกิดความภาคภูมิใจ หวงแหนและเห็นคุณค่าของทรัพยากร และแหล่งท่องเที่ยวในท้องถิ่นตน สร้างความรัก ความสามัคคี น้ำหนึ่งใจเดียวกันให้แก่ประชาชนอำเภอหนองหิน จังหวัดเลยค่ะ
โอ้โห ก็สวยงามนะครับ ชุดสวนหินผางามนะครับ สมชื่อจริงๆนะครับ สวนหินผางามจังหวัดเลยนะครับ
ต้องงามแน่นอนนะคะ
งามแน่นอนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมที่ผ่านไปทางจังหวัดเลย หรือว่าอยากไปเที่ยวจังหวัดเลยนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ
แวะไปเที่ยวชมได้
สวนหินผางาม ซึ่งสวยงามมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งที่น่าสนใจครับ
ที่น่าสนใจ
ผมเป็นแหล่งใหม่นะครับ ที่ดูแล้วน่าตื่นตาตื่นใจน่าสนใจมากๆนะครับ สำหรับช่วงหน้านะครับ ท่านผู้ชมที่มีลูกหลานนะครับ พลาดไม่ได้เลย ช่วงหน้านี้เรารู้สึกว่ามี
ใช่ค่ะ เรามี
มีมีสิ่งดีๆจะมาบอกท่านผู้ชม
มีโครงการน่ารักน่ารักค่ะเป็นอบรม
คือ วาดฝันความดี
ว่าสีสันความดี
บน วาดสีสันความดีบนรวงฤดีสีขาวนะครับ
สีขาว
อันนี้คนที่มีลูกมีหลานตัวเล็กๆนะครับ สนใจว่าจะวาดสีสันความดีบนดวงฤดีสีขาวได้ยังไง ช่วงหน้ามาติดตามชมครับ
ต้องติดตามชมค่ะ
ช่วงนี้พักเบรกสักครู่ครับผม
สนับสนุนช่วงข่าวโดย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน สนใจติดต่อโฆษณากับทาง ดับเบิลยู บี ที วี ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่